เรา40แล้วนะปีเนี้ยเราอยู่ใน gen ที่ เพื่อนเริ่มตายแล้วอะ
อืม
ถูกปะ
จริงครับจริง
เรามีเพื่อนบางคนแบบ
เสียชีวิต
อยู่ดีก็ป่วยแบบโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอยู่ดีก็เป็นโรคนั้นโรคนี้โรคแปลกๆหรือบางทีเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ เมื่อก่อนเด็กๆอะเราไปงานวันเกิดเพื่อนถูกไหมตอนเราวัยรุ่นอะไรเงี้ย ไปงานรับปริญญาเพื่อน โตมาหน่อยแล้วก็ไปงานแต่งเพื่อน
อืม
เจนเนี้ย40อะมันเริ่มเปลี่ยนจากงานแต่งอะไปเป็นงานศพแล้วอะซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่า ไม่ใช่แค่เพื่อนอะไอตัวเราเองเนี่ย วันๆอาจจะนอนป๊อกไปเลยก็ได้ใครจะไปรู้ฉะนั้นวันที่ยังอยู่อะทำไมเราถึงไม่ทำให้เต็มที่ในทุกๆความสัมพันธ์
อืม
ให้เพื่อนๆรู้หรือให้ทุกคนรอบตัวรู้ว่าเชี่ยกูรักมึงนะ
ครับ
ทำไมต้องรอแบบตายห่าก่อนแล้วต้องมาเคาะโลงบอกกันนะเฮ้ย กินข้าวนะเพื่อนเนี่ยตอนนั้นกูไม่รู้แล้วเหี้ยกูนอนเป็นผักแล้วชิบหาย โลกหลังความตายมีด้วยกูยังไม่รู้เลย